สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ แม่ๆกับสวนเกษนรินทร์บอนสีนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบหก แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีไม้สวยๆมาแบ่งแม่ๆกันเช่นเคยเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเช่นเดิมเลย ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะลูกค้า โทรได้ แอดไลน์ได้ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม โทรกันเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ สำหรับที่แม่แม่พ่อพ่อแม่แม่ที่ไม่ถนัด ไม่มีไลน์ไม่ถนัดโทรกันเข้ามาเลยค่ะแม่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม บอกชื่อไม้และราคา แจ้งชื่อที่อยู่หนูจัดส่งให้นะคะ รอบนี้จัดส่งจันทร์อังคารนะคะ จัดส่งจันทร์อังคารมีแบบทั้งแบบโอนเงินและแบบปลายทาง แบบโอนเงินเหมาเหมาห้าสิบบาท แบบปลายทางเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่ม เริ่มกันที่ฟอร์มกอก่อนเลยนะคะ แม่แม่ต้นนี้คือใหญ่มากอลังการเลย ต้นนี้นะคะ ชินบัญชร กัดหน้าสวยๆแบบนี้แล้ว มีสามต้นใหญ่ๆในกระถางเป็นฟอร์มกอค่ะแม่ไม้ตั้งแต่ปีที่แล้วไม้ข้ามปีแล้วนะคะ กอละสองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาท ชินบัญชรสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะแม่นะ สองร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ เขามีสามต้นใหญ่ๆในกระถางเป็นไม้กอคือไม่เคยรื้อเลยนะคะ แม่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นกอแล้วนะคะ ใครชอบใหญ่ๆมีหัวมีหน่อมีมีสามต้นอยู่ในเนี้ยค่ะแม่ คือไม้กอแล้วอะเนาะ อ่า สวยๆเลยค่ะ สองร้อยบาท ใครชอบต้นนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปต้นนี้ค่ะ สีมหาโพธิ์นะคะ กระถางนี้ก็สองร้อยบาทนะคะ สองต้น อ่า อันนี้จะเป็นต้นเดียวหรือสองต้น ไม่แน่ใจนะแม่ คือต้นใหญ่ คือเป็นไซส์แม่พันธุ์มีหัวแล้วอะค่ะ อาจจะเป็นต้นเดียวหรือเปล่า แต่ต้นใหญ่ไม่แน่ใจนะคะ แต่คือใหญ่เลยค่ะแม่ นี่เลยค่ะ สองร้อยบาทนะคะ ก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ กัดสีสวยๆมาแบบนี้เลย สีมหาโพธิ์กระถางนี้สองร้อยบาทนะคะ ต่อไป ต่อไปต้นนี้องค์หญิงทอฝัน สวยมากๆค่ะแม่ กระถางนี้นะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ คือเมื่อตอนแรกอะเขากอใหญ่มากเลยค่ะแม่ แล้วคันนี้ยุบไปไม้จะมีช่วงยุบใช่ไหมคะ ยุบลงหัวแล้วคันนี้เพิ่งเริ่มแตกขึ้นมาใหม่ ตอนนี้มีสามต้นในกระถางนะคะ คือไม้มีหัวนะคะ แม่มีหน่อขึ้นมานะ กระถางนี้ให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หน้าไม้สวยๆเลย อันนี้คือไม้กอนะแม่นะ นี่ มีสามต้นในกระถางนะคะแม่ ไม้ข้ามปีนะแม่ เขาเคยแบบไม้ใหญ่แล้วยุบอะค่ะแม่ แล้วขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเขาก็โตนะแม่นะ คือแก่งแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นไม้หัวแล้วนะคะ ไม้ข้ามปีเลย ร้อยแปดสิบองค์หญิงทอฝันค่ะ ต่อไป ต่อไปมาที่ต้นนี้ค่ะแม่ พันดาว กอใหญ่ๆค่ะแม่ พันดาวกอใหญ่ๆสองร้อยบาท มีหน่อแล้วนะคะแม่ คือก็เป็นไม้ข้ามปีเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือแม่ อันนี้คือหน่อค่ะ สองร้อยบาทค่ะลูกค้า ต้นใหญ่เลยนะคะแม่ เอาไปตั้งสวยๆได้เลยค่ะ นี่เลย พันดาวสองร้อยบาท สวยๆเลย ไม้มีหัวนะแม่นะ ไม้ตั้งฟอร์มกอนะคะ ต่อไปชายชน ชายชนสองร้อยบาท มีหัวมีโหน่แดงๆแบบนี้เลยแม่ ชายชนสองร้อยบาท เอาค้ำไว้เขาเขาสูง เขาสูงโตแล้วค่ะ นี่ดูหลอดใหม่ก็แดงแป๊ดเลย ต้องเอาไม้ค้ำช่วยค่ะแม่ สองร้อยบาทนะคะ ชายชน ต่อไป มาต่อทางด้านกระถางสี่นิ้วกันบ้าง อ่ะ กระถางห้านิ้วยังมีต้นนี้พรพุทธะนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้เม็ดสีแบบชัดมากค่ะแม่ หน้าไม้คือสวยค่ะแม่ คือเม็ดสีเขาชัดมากเลยนะคะ มีความคมเข้มเข้าขอบมานะคะ ป้าย อ่า เขาจะมีเม็ดแดงชมพูขาว ครบเลยค่ะ อันนี้ไม้แจ่ม ไม้หน้าแจ่มเลย ร้อยห้าสิบบาทมีต้นเดียวค่ะตอนนี้นะคะ พรพุทธะค่ะ เก็บได้เก็บเลย ต้นนี้สวยๆนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะ ชื่อว่า เท้าหิรันพนศูนย์โอ้โหแจ่มๆสวยๆเลยค่ะแม่ ตอนนี้ไม้กำลังงามไม้กำลังงามเลยนะ ได้ฝนชุ่มฉ่ำค่ะป้ายสวยๆกระถางละเจ็ดสิบบาทเท้าหิรันพนศูนย์นะคะ มีแบ่งหลายต้นค่ะเท้าหิรันพนศูนย์นะคะ ต่อไปแฟนต้าน้ำแดงเป็นไม้ที่สวยมากและขายดีอันนี้ต้นโตนะสีมาแล้วนะแม่สีมาไม้กัดสีง่ายค่ะแฟนต้าน้ำแดง โตใบโตใบใหญ่ใบออกกลมๆ กัดสีหน้าไม้จะแดงส้มเลยสมกับชื่อแฟนต้าน้ำแดงค่ะแม่แม่แจ่มมากนะคะ ต้นนี้คือจะขึ้นสองต้นคู่เหมือนเหมือนเอาไปตั้งเป็นฟอร์มกอได้เลยสองต้นคู่แบบนี้สองร้อยห้าสิบบาทมีกอเดียวค่ะแม่ มีกอเดียว มีกอเดียวนะเดี๋ยวพาไปดูแฟนต้าน้ำแดง แม่จะได้รู้บางท่านตัวนี้เป็นไม้ขายดีขายดีเลยนะคะ บางท่านก็ได้ไปแล้วบางท่านอาจจะยังไม่เห็นแม่เนาะหนูก็เปิดให้ดูบ่อย เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แฟนต้าน้ำแดง อย่างสวยค่ะแม่หนูมีแม่พันธุ์อยู่สองกอนี้ เขาจะกัดสีเรื่อยๆนะแม่เดี๋ยวจะกัดขึ้นกอแบบว่ากัดตั้งแต่ใบแรกเลยสวยมากแจ่มเด่นมากเลยนะคะ แฟนต้าน้ำแดง สวยมากค่ะแม่ วันนี้มีกอเดียว แต่หนูทำทำเรื่อยๆนะต้นนี้นะคะถ้าจะเป็นต้นเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่อันนี้หนูเอาต้นกอคู่มาปล่อย สองร้อยห้าสิบบาท มีสองต้นคู่เก็บได้เก็บเลยจ้า ต่อไปนะคะหงดารุณ หงดารุณ สีเริ่มมาแบบนี้แล้วเป็นไม้ขายดีตลอดกาลนะคะหงดารุณโตขึ้นแบบสวยมากๆค่ะแม่ ตอนเด็กๆไม้ไม้แบบนี้ค่ะเขาจะแบบออกเขียวก่อน ซึ่งอาจจะดูเหมือนธรรมดาปกตินะคะ แต่ความสวยเลี้ยงโตแล้วสวยสวยแบบสวยมาก ตอนโตแล้วสวยมากค่อยๆกัดสีขึ้นเรื่อยๆต้นนี้เป็นไม้ที่สวยมากนะคะให้กระถางละหกสิบบาท ปกติขายอยู่แปด เขาจะเป็นไม้เริ่ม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 มีเม็ดมาแบบนี้เลยค่ะแม่หกสิบบาทนะคะ หงดารุณค่ะใครอยากเก็บไม้เก่าที่สวย เก็บเลยหงดารุณนะคะแม่ ต่อไป ไปต่อไปต่อต้นนี้ ต้นนี้คือสิบหมื่น สิบหมื่นนะคะสิบหมื่น กระถางละ พุ่มพุ่มอย่างสวยค่ะแม่ดูทรงไม้สวยมาก สิบหมื่นต้นนี้เขาจะมีแบบสิบหมื่นป้ายกับไม่ป้ายเนาะแม่เนาะอันนี้ไม่ป้ายจริงๆค่ะแม่เขาว่าป้าย แต่แต่ผ่ามาก็มีแบบไม่ป้ายใช่ไหมคะแม่อ่ะ เอาไปหกสิบบาท มีสามต้น มีสามต้นนี้นะคะหกสิบบาทสิบหมื่นเป็นไม้พุ่มสวยคือเขาจะแบบว่าใบดกอะค่ะแม่ฟอร์มกอสวยเขาจะเป็นฟอร์มฟอร์มใบอะสวยชั้นใบสวยนะคะหกสิบบาทสิบหมื่นต่อไปต้นนี้โวเคโนโวเคโนหน้าแดง หน้าแดงแดงสี่สิบบาทโวเคโนหน้าแดงแดงสี่สิบบาท เห็นอย่างนี้แอบติดด่างนะแม่นะคือหนูคัด อ่าตัวที่แบบว่า มีติดด่างนิดๆหน่อยๆค่ะแม่เอาไปเลี้ยงเล่นๆกระถางละสี่สิบบาท แล้วเขาเป็นไม้ที่ใบใหญ่ ใบใหญ่สีแจ่มสวยดำดำออกเอ้ยแดงๆออกดำๆค่ะแม่ แล้วอันเนี้ยเม็ดมีเม็ดมาแล้วนะแม่สวยมันใบมันแล้วก็มีติดด่างนิดๆหน่อยๆจะเอาไปผ่าไล่ใหม่ก็ได้ หรือจะเอาไปเลี้ยงสวยๆเลยก็ได้ค่ะ นี่กระถางละสี่สิบบาทนะคะโวเคโน เลยใบมันเงามากค่ะแม่โวเคโนนะถ้าใครอยากได้นะคะ เพื่อเพื่อถูกใจค่ะแม่ถูกใจต้นไหนก็ สอบถามกันเข้ามาทักมาคุยได้แม่ไม่ถูกใจยังไม่ต้องซื้อเอาที่แม่ถูกใจทักถามกันได้นะ หนูกันเองเลยนะคะแม่แม่ เลือกที่ถูกใจหรือว่าใครอยากดูหน้าไม้ชัดๆก็แอดไลน์มาขอดูเลือกหน้าไม้ที่ตัวเองถูกใจแม่ถ้ายังไม่ถูกใจยังไม่ต้องซื้อคนเราจะซื้อมีสิทธิ์เลือกได้นะคะ ต่อไป ต้นนี้สีมหาโพธิ์แม่อันนี้หนู อ่า อันนั้นมีมีแม่มีแม่ขายนะอันนี้สองร้อยใช่ไหมแม่อันเนี้ย ต้นน้อย ต้นน้อยแต่อายุไม่ใช่น้อยนะแม่เพราะว่าโตขากระถาง อันนี้ก็ไม้ปีที่แล้วนะเนี่ยแม่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเหมือนใหญ่ยุบใหญ่ยุบก็อยู่แค่นี้ค่ะแม่ หนูคิดว่าแอบมีหัวด้วยซ้ำ กระถางละ กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะอันนี้เจ็ดสิบบาทอันนี้เขาจะมีสองต้นในกระถางนะคะแม่ ตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกหกตั้งแต่ปีที่แล้วมีหัวแล้วแน่นอนแต่ไม่รู้หัวเล็กหัวใหญ่แล้วขึ้นกอคู่มาด้วยเอาไปเปลี่ยนฟอร์มกอนะ อันนี้ขอกระถางละหนึ่งร้อยบาทสองกระถางนี้ขอกระถางละหนึ่งร้อยบาทเพราะเขามีสองต้น กระถางละหนึ่งร้อยบาทเพราะเขามีสองต้นหรือใครจะเอาต้นนี้ต้นนี้ต้นเดียวแต่ชมพูแบบแจ่มๆเลยใบใหญ่ๆอันนี้เจ็ดสิบบาท อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทมีสองต้นคู่เอาไปเปลี่ยนกระถางทำฟอร์มกอต่อได้เลยนะคะ เลือกได้เอาที่ถูกใจเรา ไม่ถูกใจยังไม่ต้องเอา เอาที่ถูกใจเราเนาะ ต่อไป แล้วก็อันนี้ สี่ต้น สี่ต้นนี้คือเพชรสุวรรณโชติ มีความด่างสวยด่างกระจายด่างแบบนี้คือเลี้ยงง่ายโตเร็วค่ะแม่ อ่า เลี้ยงง่ายโตเร็ว ดูนะคะ นี่ต้นที่หนึ่งนี่เห็นไหม นี่ เขามีความติดด่างมานะแม่ แต่เขาด่างแบบกระจายใบนะคะ ให้เบาๆเลยอ่ะ โตด้วยห้าสิบบาทพอ กระถางละห้าสิบ อ่ะ มีสี่ต้นนี้นะคะ กระถางละห้าสิบบาท ชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะ เมื่อก่อนก็เป็นไม้ที่ตัวหนึ่งที่ราคาแรงแรงมาก แรงแบบว่า ใบเดียวสองหมื่นห้าแม่ตอนนั้นน่ะ จับกันแทบไม่ลงเลย แล้วเมื่อก่อนตอนนั้นหนูก็อยากได้จัด ต่อไปต้นนี้ พันดาวค่ะแม่แม่พันดาวกระถางละหกสิบบาท แต่ถ้าใครรับถึงสามกระถาง เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ถ้าใครรับทีเดียวเลยชุดปุ๊บสามกระถางเอาไปเลยร้อยห้าสิบแต่ใครรับหนึ่งกระถางก็กระถางละหนึ่งร้อยกระถางละหกสิบใครรับสองกระถางก็กระถางละหกสิบบาทหกสิบบาท แต่ถ้าสามกระถางร้อยห้าสิบ กำลังหน้ากำลังมาสวยๆแบบนี้เลยนะแม่ พันดาวอ่ะ หน้าเขาจะกัดแบบเข้มอย่างนี้เลยใบยิ่งขาวจั๊วหน้ายิ่งเข้ม อันนี้คือแก่แล้วแม่พันธุ์ใครจะเอาไปผ่าหัวก็ได้แยกก็ได้นะคะแม่ เนี่ย อันนี้คือแก่ อันนี้คืออ้อๆอยู่ <laughs> ใครจะเอาไซส์เด็กไปก็ได้นะคะหกสิบบาท หรือใครใครจะเอาแม่พันธุ์เมื่อกี้ไปก็สองร้อยนะคะแม่ เลือกได้เอาที่ตัวเองชอบนะคะ ต่อไป เพชรพระนคร เพชรพระนครที่แบบว่าอันนี้ไม่ป้าย สี่สิบบาท ใครจะเอาไปปลูกประดับบ้านสี่สิบบาท ผ่าจากแม่ที่ป้ายสวยมาก ไม้ตัวนี้ไม่ป้ายก็มีความสวยพิเศษ คือแม่ใบเขาจะออกแดงๆน้ำตาล แล้วก็มีเม็ดสีแดงสะท้อนแสงกัดอีกรอบหนึ่งเม็ดเขาจะออกสะท้อนแสงนะคะแม่ คือสวย ถ้าเลี้ยงโตก็สวยเขาจะเข้มๆค่ะแม่ เข้มๆสี่สิบบาท เพชรพระนคร ตัวที่ไม่ป้ายนะคะ บอกแม่ๆก่อน ต่อไป แม่ทางนี้องค์หญิงทอฝัน ตอนนี้คัดมา จริงๆมีอีกไซส์รุ่นต่อไปยังยังเล็กกว่านี้ อ่า รุ่นนี้มีมาประมาณเก้าอ่าแปดต้นนะแม่นะ กระถางละหกสิบบาท องค์หญิงทอฝันสวยๆเลย ไซส์ก็จะมีเขาเป็นไซส์เดียวกันค่ะแม่ ก็จะมีต้นเตี้ยกันบ้างสูงกันบ้างเนาะแม่เนาะ นี่นะ กระถางละ หกสิบบาท องค์หญิงทอฝันแต่หน้าไม้บอกเลยค่ะแม่ ได้ไปอ่ะป้าย ป้ายสวยทุกต้นค่ะแม่ เห็นไหมหลอดใหม่ก็จึ้งเลย นี่ค่ะ กระถางละหกสิบบาทนะคะแม่ อาจจะมีต้นต่ำกว่ากันบ้างแต่เขาอะไม้ไซส์เดียวกันต้นสูงบ้างต่ำบ้างเนาะแม่เนาะนี่นะหกสิบบาทมีเก้ามีแปดต้นนี้นะคะแม่นี่เลย อย่างสวยองค์หญิงทอฝันเป็นไม้ที่โอ้โหสวยสวยจัด ถ้าเกิดว่าเอาไว้แดดๆนะลองไปเปิดดูค่ะแม่ ไอ้ตรงที่แดงก็แจ่มมาก เป็นใบเป็นมันเป็นอย่างกระทาน้ำมันเลย ต่อไป มังช่อฟ้าแม่ใครจะรับมีสามต้นนี้นะคะ มังช่อฟ้ามีสามต้นนี้กระถางละแปดสิบบาทนะคะ มังช่อฟ้าสวยๆเลย เป็นไม้ที่สวยมาก ใครก็รู้อยู่แล้วเนาะมังช่อฟ้าสวยมากเลย เก็บได้เก็บเลยนะแม่ไม้หน้าแจ่มหน้าส้ม แดงแดงส้มส้มสวยมากมังช่อฟ้านะคะ ต่อไปไปต่อไปต่อ มาทางด้านนี้เลย ต้นนี้ต้องต้องซื้อแล้วนะ หน้าสวยค่ะแม่ <laughs> หน้าสวย บอกแม่แม่ว่าต้องซื้อแล้วนะ แม่แม่ก็บอกว่าแม่ค้าก็จะให้ซื้อ ก็จะให้ซื้ออยู่นั่น สวยค่ะแม่ไม้สวย อันนี้คือคัดมาให้ นพเก้า นพเก้า ตัวนี้เขียวด่างมิ้นขาว ผ้าชมพูมา จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใบพื้นเขียวๆ ด่างมิ้นขาว ผ้าชมพู ผ้าชมพูชมพู เนี่ยความเป็นชมพู เดี๋ยวก็ออกกระจายใบได้นะแม่ อันนี้หน้านี้นะคะ สวยกระถางละเจ็ดสิบบาทนพเก้า แม่ดู นี่ สวยนะคะ สีมิ้นท์คือสีนี้นะคะแม่เนี่ยเขียวๆฟ้าๆแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสีมิ้นท์อันนี้คือนพเก้าเข้าหน้ามิ้นท์นะคะแม่ เมื่อก่อนหน้าที่เขาเลือกกันหน้ามิ้นท์นี่ก็คือว่า ก็ราคาอยู่นะคะแม่ที่เขาเล่นกันเมื่อก่อนนี้เนาะ หน้ามิ้นท์เขามีเขาก็มีแบบด่างหลายหลายแบบเนาะแม่เนาะใครยังไม่มีหน้ามิ้นท์แบบนี้ สวยๆอันนี้เข้าแดงด้วยนะคะแม่ เหมือนป้ายเหมือนด่างสามสีอะค่ะ นี่ เขียวขาวมิ้นแดงสีเลย ดู กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะแม่ นี่ค่ะ ให้ดูความสวย สวยทุกต้นนะคะ สวยทุกต้นเลือกได้ ถูกใจโทรกิ้งกางกันเข้ามาเลยนะคะ นี่ อันนี้คือด่างจึ้งมากนะคะ แม่แม่พันธุ์แม่พันธุ์อย่างสวยตอนที่หนูซื้อมาตอนนั้นราคาแรง อย่างแรงเลยเห็นไหมอันนี้แดงดีจัง แล้วก็ประกัดด่างสวยนะคะ แม่ยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้คือเขากำลังแบบ วัยวัยรุ่น <laughs> กำลังวัยรุ่นแม่ยิ่งโตยิ่งสวยดูนพเก้า กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าถูกใจก็กิ้งกางกันเข้ามาเลย เพชรพระนคร เมื่อกี้ที่หนู นี่ก็เพชรพระนครอืมเพชรพระนครยังมีตรงนี้ที่หนูบอกไปแล้วเนาะแม่เนาะ รวมตรงนี้ด้วยเป็นสี่ โตสวยเด้อแม่นี่ มีเม็ดจะแจ่มๆสะท้อนแสงด้วยนะคะ หน้าก็จะเข้มๆแบบแดงน้ำตาล ก็ก็ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงอ่ะสี่สิบบาทเองแม่แม่เราเลี้ยงเหมือนกับว่าเราเลี้ยงประดับบ้านใช่ไหมเอาสีนู้นสีนี้ตั้งคู่กันมีหลายสีก็ดูสวยนะแม่เนาะ มีหลากหลายสีก็ดูสวย ต่อไปต้นนี้ รัตนมนตาอันนี้ด่างสวยเลยค่ะแม่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท ด่างสวยไม่เอาเก้าสิบบาทพอเก้าสิบ เอาเก้าสิบบาทพอค่ะแม่ต้นนี้รีบเก็บเลยนะเก้าสิบบาทรัตนมนตาหน้าสวยๆแบบนี้เก้าสิบบาทพออ่ะมีหนึ่งต้นค่ะ ต่อไปสามต้นนี้ สามต้นนี้ชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะ กระถางละหกสิบพอ ด่างอย่างสวยแม่นี่นะคะด่างอย่างสวยเดี๋ยวเขาจะมีเหลืองด้วยนะคะแม่ เหลืองมิ้นขาวเขียวความด่างของเขาเนาะเจ้าจักรพรรดิสวยๆเลย เจ้าจักรพรรดิสวยทุกต้นค่ะแม่กระถางละหกสิบบาทดูความสวยของหน้าไม้ค่ะ นี่เลยกระถางละหกสิบบาทเจ้าจักรพรรดินะคะ นี่ ต่อไป มาทางนี้กันบ้างค่ะ รู้สึกว่ากล้องหนูจะมืดๆไหมวันนี้ มาทางด้านนี้ มาต้นนี้ก่อน ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่ากุมภกันยักษ์กุมภกันแม่เขาจะมีหูใต้ใบตอนโตนะคะแม่ เดี๋ยวหนูดูก่อนเผื่อมีหูออกมาให้บางต้นก็มีให้ตอนเล็กๆเลยนะคะ อันนี้ยังนี่นี่ใบนี้เริ่มแล้วเริ่มมีหูแล้วนะคะ ยักษ์กุมภกันกระถางละสี่สิบบาท สวยๆ เดี๋ยวเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ อย่าพูดดังเดี๋ยวเขาได้ยินเขามีหู <laughs> นี่ กระถางละสี่สิบบาทนะคะแม่ยักษ์กุมภกันก็เลี้ยงนอกตู้ได้เลยเป็นไม้เก่าไม้สวย นะคะ ต่อไป อู้อันนี้อันนี้สูงอันนี้ปล่อยซะใหญ่เลยค่ะแม่สูงโตเลยค่ะแม่อันนี้ชื่อว่าไก่ทองประเสริฐหกสิบบาท เขาลายมาแล้วนะแม่เดี๋ยวเขาก็จะมีความป้ายมาใบก็จะกัดลายลายขาวๆแล้วก็ป้ายชมพูแบบเป็นปืดอีกทีนึงนะคะแม่ กระถางละหกสิบบาทต้นอย่างใหญ่อย่างโต นี่ค่ะแม่นี่ หกสิบบาท โตนะแม่แต่หนูอะขายหนูก็เลี้ยงในกระถางสี่ไว้แม่เอาไปเปลี่ยนกระถางโตเลยนะคะอันนี้โตสูงค่ะกระถางสี่ นี่เลย นี่เลยค่ะ ไกรทองประเสริฐนะคะ ต้นโตมากเลยค่ะแม่ นี่ โตเลยนะคะแม่ กระถางละหกสิบ แล้วก็หนูมี อ่า เมืองเกาะเกร็ด ต้นใหญ่ๆ มาสองต้นค่ะแม่ แต่เขาก็ติดด่างนะ ตัวนี้ผ่าจากเจนสอง หลอดใหม่ติดเหลืองนะคะ หกสิบบาทพอใหญ่ๆเลย คือด่างแต่ไม่ด่างมากแม่ แต่เอาไปเลี้ยงอะคือใหญ่ดี ใหญ่ดีค่ะแม่ แล้วคือโตไวนะคะแม่ เมืองเกาะเกร็ด หกสิบบาท นี่ นี่ก็สวยนะคะแม่ มิ้นเหลือง เมืองเกาะเกร็ดหกสิบบาท มีสองต้นค่ะ มีสองต้นนะ เมืองเกาะเกร็ด ต่อไปปิดท้ายด้วยองค์หญิงอนัญญาพนวัน องค์หญิงอนัญญาพนวัน กระถางละ เจ็ดสิบบาท ต้นใหญ่แล้ว โตค่ะแม่ดู ใหญ่ ปิดท้ายด้วยต้นนี้นะ องค์หญิงอนัญญาพนวัน กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้เก่าที่สวย โตแล้วสวยนะแม่ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเขามีความป้ายมาอย่างนี้นะคะ กระถางละเจ็ดสิบบาท ปิดท้ายด้วยต้นนี้เลยนะคะ ลูกร้องแล้วค่ะ แม่ลูกอ่อน บอนสีแม่ลูกอ่อน ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ทั้งทุกๆคนที่ติดตามและเข้ามาดูนะคะ ที่มาช่วยอุดหนุนบอนสีแม่ลูกอ่อนเนาะ ลูกร้องแล้วค่ะแม่แม่ต้องรีบทำคลิปนะคะ ใครสนใจต้นไหนแม่แม่โทรกันเข้ามาเลยนะคะ หรือไลน์กันเข้ามาก็ได้รับต้นนั้นต้นนี้พร้อมราคา แจ้งชื่อที่อยู่กับแม่ค้านะคะ จัดส่งวันจันทร์และวันอังคารนะคะ จัดส่งวันจันทร์และวันอังคาร เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ หนูต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะแม่แม่ลูกหนูก็ร้องแล้ว เดี๋ยวมาค่อยมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะแม่แม่สวัสดีค่ะ